โลกใบแท้กำลังแพ้โลกใบเทียม สื่อโซเชียลกำลังทุบทำลายสื่อรัฐสื่อหลัก โลกเสรี ไม่มีใครห้ามใคร ไม่ให้ทำไม่ให้พูดอะไรได้ ทุกคนมีเครื่องมือ คือสื่อโซเชียลเป็นอาวุธ หากใครไม่เข้าใจในความจริงแห่งยุคสมัยเช่นนี้ อยู่นิ่งๆเป็นดี อย่าไปอยากใหญ่ใฝ่สูง เช่นอยากเป็นนักการเมืองปกครองใคร เพราะมันจะบรรลัยเอานะครับ